สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เอาบรรยากาศยามเช้าของต่างจังหวัดนะคะ บรรยากาศนอกเมือง ชุมชนต่างจังหวัดค่ะ เป็นพื้นที่เพาะปลูกหลังเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ จะเป็นทุ่งนาข้าวค่ะ แต่ว่าเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ รอทำนารอบใหม่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสวนยางพารานะคะ บ้านสวนของคนในชุมชนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หลังก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ ก็จะทำพออยู่ได้นะคะ ติดกับสวนนะคะ ก็จะเป็นห่างๆกันไม่ได้ติดกันมากนะคะ ก็จะเป็นวิถีชีวิตชุมชนค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ ก็ทำอาชีพเกษตรกรรมค่ะ วันนี้หมอกลงจัดมากเลยนะคะ ก็สวยงามค่ะ เราก็เก็บภาพบรรยากาศขณะที่เรากำลังขับรถไปเที่ยวกันค่ะ ก็เก็บวิวริมทางมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะบรรยากาศสดชื่นค่ะ รถไม่ติดนะคะ ถนนโล่งตลอดค่ะ เหยียบผ่านตลอดเลยนะคะ จะเป็นหมู่บ้านในต่างจังหวัดนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนมากก็จะทำบ้านหลังเล็กๆนะคะ ติดกับสวนหรือว่าพื้นที่เพาะปลูกของตัวเองนะคะ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศการเพาะปลูกแล้วก็วิถีชีวิตชุมชนมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ หมอกลงเบาๆค่ะวันนี้ ก็สวยงามค่ะ เราก็ขับรถไปด้วยแล้วก็เก็บบรรยากาศริมทางสวยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็ลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ